ผู้ชายจำนวนมากทั้งชีวิตไม่เคยถูกผู้หญิงไล่ตาม ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาต้องการมากเกินไป ต้องการการยอมรับ ต้องการความชัดเจน ต้องการคำตอบ ต้องการให้ใครสักคนเลือกเขา และในเชิงจิตวิทยา คนที่ต้องการมากที่สุด คือคนที่อยู่ตำแหน่งล่างสุดของเกม ผู้หญิงไม่ได้ตั้งใจเหยียบใคร แต่สมองมนุษย์จะรู้สึกดึงดูดโดยอัตโนมัติ ต่อคนที่ ไม่กลัวเสีย ไม่กลัวอยู่คนเดียว ไม่รีบคว้าอะไรไว้เพื่อความสบายใจ บทความนี้จะพาคุณลงไปดูโครงกระดูกภายในของผู้ชาย 5 ลักษณะ ที่ไม่จำเป็นต้องเรียกร้อง แต่กลับถูกไล่ตาม ไม่ใช่เพราะเขาเล่นเกมเก่ง แต่เพราะเขาไม่เล่นเกมของใครเลย ลักษณะที่ 1 ผู้ชายที่มีโลกของตัวเอง จนคนอื่นต้องขออนุญาตเข้ามา ผู้ชายแบบนี้ไม่ได้สร้างตัวตนเพื่อดึงดูดใคร เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อให้ใครสนใจ เขาใช้ชีวิตเพื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่าความสัมพันธ์ เขามีโลกของตัวเอง ไม่ใช่โลกที่เอาไว้อวด แต่เป็นโลกที่เอาไว้ดำรงอยู่ ตารางชีวิตของเขาไม่ว่างเพื่อรอใคร ความคิดของเขาไม่ว่างเพื่อหมุนรอบใคร และที่สำคัญที่สุด เขาไม่กลัวว่าถ้าไม่มีใครอยู่ข้างๆแล้ว เขาจะไม่มีค่า กลไกจิตวิทยาที่กำลังทำงานอยู่ลึกๆ สมองมนุษย์จะประเมินคุณค่าจากต้นทุนในการเข้าถึง ยิ่งเข้าถึงยาก ยิ่งต้องลงทุน ยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเอง ยิ่งมีคุณค่า เมื่อผู้ชายคนหนึ่ง ไม่รีบตอบ ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบเปิดพื้นที่ส่วนตัว ผู้หญิงจะเริ่มรู้สึกโดยอัตโนมัติว่า การได้อยู่ใกล้เขาต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่รูปร่าง แต่คือคุณค่าในตัวเธอเอง และนี่คือจุดที่ผู้หญิงจำนวนมากเริ่มวิ่ง โดยที่ผู้ชายไม่ได้ขยับ ผู้ชายแบบนี้ไม่ทำอะไรบ้าง เขาไม่อธิบายว่าตัวเองยุ่งแค่ไหน เขาไม่ขอโทษที่มีชีวิตของตัวเอง เขาไม่รีบให้ความสำคัญกับคนที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเอง เพราะลึกๆแล้ว เขาเชื่อว่าถ้าใครอยากอยู่ในโลกของเขา คนนั้นต้องมีคุณค่าเพียงพอ ลักษณะที่ 2 ผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ได้ จนเกมอารมณ์ใช้กับเขาไม่ได้ ผู้ชายส่วนใหญ่พังเพราะอารมณ์ คำพูดนิดเดียว น้ำเสียงนิดเดียว ความเงียบนิดเดียว ก็ทำให้เขาเริ่มสั่น เริ่มคิดมาก เริ่มพยายามแก้สถานการณ์ แต่ผู้ชายที่ผู้หญิงไล่ตาม คือผู้ชายที่ไม่รีบตอบสนองเพื่อรักษาความสบายใจของใคร เขารับรู้แต่ไม่สะท้อน เขาฟังแต่ไม่รีบแก้ตัว ทำไมความนิ่งถึงอันตรายขนาดนี้ ในเชิงจิตวิทยา คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ถืออำนาจ ไม่ใช่อำนาจเหนืออีกฝ่าย แต่คืออำนาจเหนือตัวเอง เมื่อผู้หญิงงอน เงียบ ทดสอบ หรือใช้ความไม่แน่นอนเป็นแรงกดดัน ผู้ชายทั่วไปจะรีบวิ่งเข้าไปแก้ แต่ผู้ชายแบบนี้จะหยุด และความหยุดนั้นจะทำให้อีกฝ่ายเริ่มไม่มั่นคงแทน สิ่งที่ผู้หญิงรู้สึกแต่ไม่กล้าพูด ทำไมเขาไม่กลัวจะเสียเราเลย หรือเราไม่ได้มีอิทธิพลกับเขา คำถามพวกนี้จะกัดกินความมั่นคงภายใน และเมื่อควบคุมไม่ได้ มนุษย์จะพยายามเข้าใกล้ นี่คือเหตุผลที่ผู้หญิงจำนวนมาก เริ่มไล่ตามผู้ชายที่นิ่งที่สุด ลักษณะที่ 3 ผู้ชายที่ยืนด้วยมาตรฐาน ไม่ใช่ความหวังว่าจะถูกรัก ผู้ชายที่น่าดึงดูดจริง ไม่ใช่ผู้ชายที่ทำดีเพื่อหวังผล แต่เป็นผู้ชายที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเอง แม้มันจะทำให้เสียใครบางคนไป เขามีมาตรฐานและเขาไม่ลดมันเพื่อแลกกับความสบายใจชั่วคราว จุดเปลี่ยนทางจิตวิทยา เมื่อผู้หญิงสัมผัสได้ว่า ผู้ชายคนนี้เลือกได้ ปฏิเสธได้ และไม่กลัวผลลัพธ์ สมองจะเริ่มกลับบทบาททันที จากคนที่ถูกเลือกกลายเป็นคนที่ต้องรักษา เพราะลึกๆแล้ว มนุษย์กลัวการเสียสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับเรา ลักษณะที่ 4 ผู้ชายที่รู้คุณค่าเงียบๆ จนคนอื่นต้องเป็นฝ่ายประเมินเอง เขาไม่ขายตัวเอง ไม่อธิบายอดีต ไม่เล่าว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่การวางตัวของเขาเต็มไปด้วยสัญญาณของคนที่เคยแพ้ เคยเจ็บ และไม่ต้องการพิสูจน์อะไรอีก เสน่ห์ของความไม่อธิบาย คนที่ต้องเล่าคือคนที่ยังกลัวว่าจะไม่ถูกรับรู้ แต่คนที่นิ่งคือคนที่ยอมรับแล้วว่า ใครจะเห็นค่าหรือไม่ ไม่ได้เปลี่ยนคุณค่าจริงของเขา และนั่นคือจุดที่ผู้หญิงเริ่มรู้สึกว่า การได้อยู่ใกล้เขาไม่ใช่รางวัล แต่เป็นสิทธิ์ที่ต้องคู่ควร ลักษณะที่ 5 ผู้ชายที่ไม่รีบผูกมัด เพราะเขาไม่กลัวการเดินจากไป ผู้ชายที่ผู้หญิงไล่ตาม ไม่ใช่ผู้ชายที่ขอความชัดเจน แต่เป็นผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า เต็มที่ แต่ไม่ยึดติด เขาไม่กลัวการเสีย เพราะเขาไม่เคยยึดอะไรไว้เพื่อหลบความกลัว จุดที่ผู้หญิงเริ่มวิ่งคือ เมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้สามารถเดินจากไปได้จริง สมองจะเริ่มสร้างแรงเร่ง ถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้ เราอาจเป็นฝ่ายเสียเขาไป และนี่คือจุดที่บทบาทกลับด้าน บทสรุป แรงดึงดูดไม่ได้มาจากการพยายาม แต่มาจากการยอมเสีย ผู้ชายที่ถูกไล่ตาม ไม่ใช่ผู้ชายที่เก่ง แต่เป็นคนที่กล้ายืนอยู่ลำพัง โดยไม่ลดคุณค่าตัวเอง ถ้าคุณยังต้องพยายาม แปลว่าคุณยังกลัวเสีย และตราบใดที่คุณยังกลัวเสีย คุณจะไม่มีวันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกไล่ตาม